รถสวยไมล์น้อยมาแล้วค่ะ BMW X1 โฉมใหม่ U สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พบกับ อาร์ ไอ Review นะคะ ที่นี่ที่เดิมค่ะ Europa Motor ราชพฤกษ์ศูนย์รวมรถ BMW และ Mini Premium Used ค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนนะคะ ตอนนี้ในสต็อกของเรามีรถ Used Car ป้ายขาวนะคะ ให้คุณได้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันเลยนะ สนใจรุ่นไหนก็สอบถามกันมาได้นะคะ วันนี้อาจะมาแนะนำรถ BMW X วัน ที่เป็นโฉมใหม่นะคะ รหัสตัวถัง U สิบเอ็ด ค่ะ นี่โชว์หล่อๆอยู่ข้างๆแล้วนะคะสำหรับโฉม U สิบเอ็ด เนี่ย ตอนนี้ในสต็อกของเรามีให้เลือกถึง สาม คันเลยนะคะ มีรถปี สองพันยี่สิบสาม สอง คันนะคะ สีขาวแล้วก็สีดำคันนี้นะคะ และอีกคันหนึ่งที่กำลังรับเข้ามานะคะ ปีใหม่เลยปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ทุกคันเนี่ยบอกเลยว่าไมล์น้อยแน่นอนค่ะ อย่างคันนี้นะคะ ไมล์เพียงประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นเองค่ะ นี่คือ X วัน ยี่สิบ ไอ M Sport ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คันนี้วิ่งมาแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับ บี เอส ไอ ห้า ปีหรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โลค่ะ Warranty ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง สิ้นสุดปี สองพันยี่สิบแปด ค่ะ และสำหรับราคาของ BMW X วัน คันนี้ ราคาพิเศษมากเลยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่สนใจค่ะ รับชมคลิปรีวิวนี้ของ อาร์ ไอ นะคะ แล้วก็ติดต่อมาทาง ไลน์ นะคะ หรือ Walk in มาที่โชว์รูมนะคะ แจ้งว่ามาจากคลิปรีวิวเนี่ยก็มีส่วนลดให้เลยทันที หนึ่งแสน บาทค่ะ นี่ ลดให้แบบจัดเต็มสุดๆเลยนะคะ ราคาก็เลยเหลือเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบก็รีบติดต่อมาได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่า BMW X วัน รหัสตัวถัง U สิบเอ็ด นะคะ โฉมนี้มีอะไรน่าสนใจ ก็มารับชมรีวิวกันได้เลยค่ะ BMW X วัน ยี่สิบ ไอ M Sport ค่ะ รถคันนี้รหัสตัวถัง U สิบเอ็ด ค่ะ พอเป็นรหัสตัวถัง U สิบเอ็ด แล้วเนี่ย ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ นี่คือรถเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ พละกำลังอยู่ที่ สอง ร้อยสี่ แรงม้าจับคู่เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะ Steptronic และเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะสำหรับดีไซน์ภายนอกของคันนี้เนี่ยมาแบบสปอร์ตดุดันนะคะ เป็นรถสีดำค่ะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้านะคะ ดีไซน์แบบทันสมัยเลย แล้วก็ตัดด้วยสีเงินแบบนี้นะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น และสำหรับในโฉม ยู สิบเอ็ด เนี่ยก็จะมาพร้อมกับกล้อง Surround View สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะคะ ไฟหน้าคันนี้จะได้เป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟ Daytime มาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคัน ชุดแต่งก็เป็นแบบ M Sport รอบคันค่ะ มาดูดีไซน์ด้านข้างกันนะคะ สปอร์ตบึกบึนมากนะคะ ดูแข็งแกร่งนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลาย double spoke นะคะ แม็กลาย M Sport นะคะ เท่มากๆเลย และบริเวณกระจกมองข้างทั้งสองข้างก็มีกล้องมาให้นะคะ rack หลังคาสีดำค่ะ ดีไซน์บริเวณประตูนะคะ ที่จับประตูจะดีไซน์แบบใหม่นะคะ จะเป็นที่จับแบบเรียบไปกับประตูเลยนะคะ แล้วก็รองรับระบบ Comfort Access ด้วยค่ะ ส่วนท้ายของ X วัน ยู สิบเอ็ด โดดเด่นมากๆคุณผู้ชม บริเวณไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ สวยมากเลยดีไซน์แบบ สาม มิติค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ชุดแต่ง M Sport ค่ะ คันนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เมื่อเปิดออกมาภายในมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างมากๆ ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้สบายเลย แล้วก็เพิ่มขนาดพื้นที่ด้วยการพับเบาะด้านหลังนะคะ แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ค่ะ มาดูภายในห้องโดยสารของ BMW X วัน ยู สิบเอ็ด นะคะ คันนี้จะเห็นเลยว่าภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีเข้มทั้งหมดเลยนะคะ แผงคอนโซลด้านหน้าสีดำค่ะ ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลมอคค่านะคะ แล้วก็เบาะดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ ดูสิคะ นั่งแล้วก็จะมีการแบบโอบกระชับนะคะ ทำให้นั่งสบายมากเลยค่ะ แล้วคันนี้พอคุณผู้ชมได้เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแล้วเนี่ยจะพบกับตัวจอ Curve Display ขนาดใหญ่เลย โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งจอนี้เนี่ยก็รองรับระบบปฏิบัติการ โอ เอส แปด นะคะ สามารถที่จะทัชสกรีนเพื่อดูข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถนะคะเนี่ยแสดงสภาพอากาศนะคะ แล้วก็เห็นรูปรถของเรานะคะ ประตูไหนเปิดอยู่นะคะ ก็จะได้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะ แล้วฟังก์ชันต่างๆก็มีมาให้นะคะ ระบบ Entertainment เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ฟังวิทยุนะคะ หรือว่าฟังผ่าน ยู เอส บี นะคะ ได้หมดเลย สำหรับระบบ แอร์ นะคะ คันนี้ก็สามารถควบคุมนะคะ ผ่านตัวจอนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นแบบทัชสกรีน และรุ่นนี้นะคะ รองรับกล้อง Surround View สามร้อยหกสิบ องศา สามารถที่จะมองภาพบริเวณโดยรอบของตัวรถได้นะคะ ทำให้สะดวกในการขับขี่ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันของเขานะคะ คือ My Mode นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ โหมดที่ให้เราได้เลือกใช้นะคะ ทั้งโหมด Personal Sport Efficient นะคะ แล้วก็ Expressive นะคะ เลือกโหมดได้เลย พอเราเปลี่ยนโหมดนะคะ บรรยากาศภายในก็จะรู้สึก feel ที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นคุณผู้ชมเลือกโหมดสปอร์ตนะคะ ภายในตัวหน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนสีแดงนะคะ เวลาขับก็จะให้ feel ที่แบบขับสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ และตัวหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ก็แสดงข้อมูลต่างๆนะคะ เห็นชัดเจนมาพร้อมกับ Head Up Display ด้วยนะคะ ตัวหนังสือใหญ่ใช้งานง่าย ขับได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ คันนี้ก็จะมีในส่วนของ Paddle Shift เพิ่มขึ้นมานะคะ ที่สามารถที่จะกดแล้วก็จะเป็น boost นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความพุ่งนะคะ แล้วก็มีความแรงมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับบริเวณตรงกลางนี้นะคะ จะมีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้ สอง ช่อง มีช่องเสียบ ยู เอส บี อีก สอง ช่อง มีช่องวางโทรศัพท์มือถือรองรับ Wireless Charge ด้วยนะคะ และบริเวณตรงกลางนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าดีไซน์นะคะจะเป็นแบบทันสมัยนะคะ ตัวเกียร์จะเป็นแบบมินิมอลมากขึ้นนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็นั่งได้อย่างสบายเลยนะคะ มีแอร์ด้านหลังมาให้นะคะ แล้วก็รองรับคาร์ซีทพับเบาะเพื่อวางของก็ได้นะคะ เหมาะที่จะเป็นรถครอบครัว พาครอบครัวไปเที่ยวหรือว่าท่านใดที่ เน้นการช้อปปิ้งนะคะ มีของเยอะๆก็สามารถวางของไว้ใส่ของได้แบบจัดเต็มเลยนะคะสำหรับ เอ็กซ์ วัน ค่ะ และนี่ก็คือรีวิวรถ BMW X วัน รหัสตัวถัง U สิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้ X วัน ยี่สิบ ไอ M Sport ค่ะ รถปีใหม่ไม่น้อยค่ะ วิ่งมาแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลที่มาพร้อมกับ บี เอส ไอ และ Warranty นะคะ ในราคาพิเศษเลย หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท และสำหรับท่านที่สนใจนะคะ จะได้รับส่วนลดเลยนะคะ ทันที หนึ่งแสน บาทค่ะ ราคาเลยเหลือเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และอย่างที่บอกไว้นะคะ ไม่ได้มี X วัน แค่คันนี้คันเดียวนะ ตอนนี้เนี่ยสต็อกมีเลือกถึง สาม คันเลยนะคะ สามารถที่จะทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้ หรือว่ามาชมรถที่ Europa Motor ราชพฤกษ์กันได้เลยค่ะ และหากคุณผู้ชมชอบรถ BMW นะคะ หรือว่าสนใจรถมินิด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามทางโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube และ TikTok ของ Europa Motor นะคะ จะมีรถสวยๆมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้อ้ายต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ